อ๋อ หายไปไหนละ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ตัวจริงเหรอสมสายาสายาฉายา <laughs> มุกตามหาเข้มตั้งนานตามหาตั้งนานเลยเหรอ ขอบคุณคุณตั้มครับ เอ๋วเสียว เอ๋วเอเอเอ๋วเอ๋วเหรอ อ่านว่าอะไร สวัสดีครับมาฉะเชิงเทรา ฉะสะ ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทราฉะอะไรนะ พูดยาก
ฉะเชิงเทรา
ไปที่อื่นก่อนได้ไหม <laughs> อะไร เจ้า เป็นหวัดเหรอคะใช่ครับเมื่อวานที่บ้านหนาวมากช่วงกลับไปหนาว เหมือนจะมี20 องศาครับอากาศเย็นหนาว
อืม 18
18 องศา
17 ต้อง18
หนาว ป่วยเลย ไข้แตกเลย ผมยาวแล้วลูกใช่ครับเดี๋ยวจะไปตัดผมแล้วครับ เดี๋ยวตัดผมละเพราะว่าพรุ่งนี้ ถ่ายละคร เสื้อเด็กเข้มแบบใหม่อีกนานไหมเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะเปิดแล้วครับน่าจะเปิดให้สั่งละ
เดี๋ยวเราไปล้างสี
มีสองสีมั้ง
เดี๋ยวหา
สี
สีดำสีดำ
ขายสีดำก่อน
สี
ร้อนมากแปดริ้ว หนองคายก็หนาว วันนั้นไปอยุธยาไปไม่ทันเลยเหรอครับ FC พี่เข้มครับหนาวมากค่ะ พี่ยูโรอยู่ไหนเหรอครับไม่รู้เลยครับเมื่อกี้เหมือนเข้ามาดูแล้วหายไปไหนแล้วไม่รู้ ไปแล้วค่ะ เหมือนเพื่อนเข้ามาดูแล้วไปไหนก็ไม่รู้ เมื่อคืนที่ท่าสาดเหรอคะใช่ครับ กระติบข้าวเหรอครับหรือกาแฟหรืออะไร ขอบคุณครับ รออีเวนต์ ชวนมุกไลฟ์หน่อยมุกกลับจากอันนี้ยังอ่ะกลับจาก อ๋อกาแฟขอบคุณครับ ไปไหนนะมุกไปไหนนะ ไปไหนนะทะเลอ่ะ มุกไปทะเลกลับมายังอ่ะ ภูเก็ตเหรอครับ เหรอ แล้ววันนี้มุกไลฟ์ไหม เจมโดโยน้ำกันครับ ยังไม่ได้ไลฟ์ครับ อยากดูเมืองแก้ว รอติดตามนะครับ ว่าพี่โจอี้ โจอี้กาน่าเหรอครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณตั้มครับ สวัสดีครับไอ้กล้องโอ้โห โมแมน <coughs> มุกออนอยู่ไหมครับ ลองเชิญดูไหม แล้วมันเชิญยังไงมันมีแค่ผู้ชมอ่ะ มันมีแค่คนที่กำลังชมอยู่ตอนเนี้ยแต่ไม่มีให้เชิญเพื่อนอ่ะ แขกผู้จัดก็ไม่ใช่ผู้จัดมันคือ PK ป่ะ มีคนส่งคำขอมา คุณ เฮนนี่ มอนด้าเหรอ <coughs> แล้วมันทำยังไงครับตรงรูปคนค่ะ ตรงรูปคนมันไม่มีที่แบบเชิญเพื่อนอะ ไม่มีแบบที่เชิญเพื่อนอะ หรือว่า คนที่ดูต้องเป็นคนขอเหรอครับ ใช่ไหม อ่านทันไหมเจอพี่ยูโรบ้างไหมเดี๋ยวจะไปเจอครับเดี๋ยวจะไปเจอตอน ค่ำเดี๋ยวไปดูบอล แมนเชสเตอร์ <coughs> สวัสดีครับ ตรงแขกรับเชิญ มันไม่มีเชิญไปอ่ะ มันมีแค่แบบคนที่ ดูอ่ะขอ แต่ว่าให้เราเชิญไปมันไม่มีอ่ะ ยูเจาะหูสำเร็จไหม <laughs> จริงๆมันไม่ให้บอกครับ มันบอกว่าห้ามสปอย แต่ก็น่าจะสำเร็จแล้วนะครับ ร้องขอ ตรงไหน หลอกคัก PK เอ็นดูสองคนนี้อยากเชิญแต่เชิญไม่เป็นมันเชิญไม่เป็นอ่ะมันต้องแบบให้ คนเข้ามาดูแล้วค่อยขอมาป่ะครับ ใช่ไหม ทำไงให้สูงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ ต้องออนพร้อมกัน
หนู จ้า
คุณตาคุณยายสบายดีไหมสบายดีครับ
สี่คนอยู่ ร่วมกัน
19 ฮะ
ที่แบบรู้จักกันนั่นล่ะไปซุมื้อก็มีหนู
19ครับคืออะไร
จ้า
มุกต้องมาดูไลฟ์
บ่ จ้าเพราะคันไปก็สิบอกหมู่ว่า
โทรเรียก
เราก็จะหาเช่าห้องนอนนำกันจั่งซี้นะ แต่ว่าตอนแรกมันจะให้หนูนอนห้องเสริม
ทำไงให้สูงครับ
มันจะให้หนูนอนเตียงเสริม
ทำไงให้สูงตอนสมัยผม นอนเร็วกินนมนอนเร็ว สูง
อ๋อ
ชัวร์เลย
อ๋อ โอเค
แม่นดาราป่ะนี่
จ้ะ
ว่ามันแมนอยู่แล้ว ไอ้กระโดดโต๊ะให้เบิ่งไงโอ้โห ตอนนี้เลยบ่ สวัสดีจ้าผู้บ่าว สวัสดีค่ะสวัสดีครับ เข้มสูงเท่าไหร่เข้มสูง187ครับ รอชมผลงานละครนะครับขอบคุณค่ะ น่าคุ้นๆเมื่อวาน มุกไลฟ์ ก็คุยกับเข้มนี่แหละจะได้คุยกับใคร กับบึงกาฬใช่ครับ หนูกำลังติวสอบสู้ๆนะคะขอให้สอบได้นะคะ ได้เกรดดีๆนะคะ หล่อจัง สงกรานต์ไปไสเนาะน่าจะมีงานนะครับน่าจะมีงาน น่าจะมีงานครับ สวัสดีครับ เรียกชื่อป้าหน่อย ป้าหน่อย สวัสดีค่ะ แล้วใครสามารถโทรหามุกได้ครับ มาเบิ่งแสงทองแสงทองอยู่ไหนครับ อ๋อขอบคุณสร้อยทองนะครับคุณการ ขอบคุณ ครับ